เจ้าลาบอิหยัง
ลาบบักแปบ
เอ้า ลาบบักแปบแบบใด
เอาสิซุบกับฟักซะก่อน จนว่ามันเป็นยุ่งเป็นไย
เต บักแปบนะ
บ่เฮ็ดอุยุอะยะคือมึงเฮ็ดดอก
ถั่วแปบนะ โอ้
เฮ็ดเป็นซ้ำบ่บุ
บ่ เอาแม่ป้าลาวฟักก่อนจ้ะ ลาวว่ามันเป็นอัน
มันเป็นยุ่งเนี่ย มันแข็งเนี่ย ขอบอันนี้มันเนี่ย
เต
ตำลงก็จะเป็นอุยุอะยะอยู่ซั่นตัว บ่เอาออก
แล้วเอาอันนี้ออกแล้ว แล้วก็มาฟักคือเก่า
ฟักแล้วก็จั่งค่อยไปตำอีกเที่ยนึงพุ้นด้วย
ป้าจะลาบอิหยังสู่ข้อยกิน
ลาบบักแปบ
เอ้า ลาบบักแปบแบบใดเนาะ
ลาบแบบนี้ล่ะ แบบฟักแล้วก็ตำใส่ครกนี่ล่ะ
ลาบบักแปบพะนะ ป้า
ไม่หยัง
เจ้าจิคร้านมาเนี่ย ตื่นขึ้นมาเช้าขึ้นมาจะมางมแลงงมงายนะ
เอาขี้คร้านก็กวยก็สิได้เฮ็ดว่า กูบ่มีผู้เฮ็ดให้กิน มีแต่กูเด้อเฮ็ดให้มันกินน่ะ กูบ่เฮ็ดกูสิได้กินหรือ
เฮ็ดหยัง ฟักแล้วก็ตำสิเป็นไง
ตำให้มันแหลกคนด้วย มันเป็นก้างเป็นยุ่งเนาะ แล้วค่อยเอาตำป่นตำเคียงใส่กันด้วย
หลายอย่างนะแม่ป้าเนาะ เพื่อสิได้กิน
จั่งซั่นด้วยเฮ็ดอะ มันนี่คือหมูบายใส่ปากหรือ
เออ ก็สิได้กินแต่อยู่ แม่ป้ามาตำก่อนจ้ะ ตำให้มันแหลกก่อน อาดพับแล้วมันต้องเป็นก้างสิแม่ป้า มันเป็นก้างบักถั่วแปบจ้ะ ตำแล้วก็สิมาเอาป่นใส่ ตำบักพริกจ้ะบัดนี้ ตำบักพริกใส่ป่นปลา
ตำบักพริกแล้วก็เอาปลาลง มันก็เป็นป่นเพิ่นว่า ตำพริกแหลกแล้วเหรอ
เออ แล้วก็
จั่งค่อยมาคนส่งซั่นว่า มันหลายขั้นตอนเนาะ เมื่อมันเฮ็ดได้เทื่อเดียว เฮ็ดหลายเฮ็ดหยังทั้งหมด มันบ่มีว่าสิเฮ็ดเอาเทื่อเดียวได้โลดดอก นอกจากสิต้มน้ำร้อนซื่อ
ๆ มันก็เทื่อเดียวได้ติ หยังก็ วันนี้เราสิแกะปลาใส่จ้ะ แกะปลาตำป่นนะพี่น้อง แกะปลาตำป่นจ้า ป่น ใส่ป่นปลาค่อ ซุปบักแปบ
ปลาก็ต้องแกะก้างดีๆ ซั่นตั๊ว หมู่ใดกินส่วนลวดมันก็สิคาคอมันซั่นตั๊วก้างอะ
จะย่านก้างคาคอใส่ข่อยติแม่ป้า
แม่นสิคาคอไผล่ะ บ่แม่นคอกู
<laughs> หาแกะดีๆ ตำป่นแล้วก็อันมาขวดไว้จ้า ถ้าเบิ่งหลายขั้นตอน
มาคนเอาน้ำปลากับผงชูรสมา
เทใส่บัดนี้จ้า สิตำแล้วเด้บัดนี้ ขวดออกขวดเข้าจ้า ขวดตำบักแปบแล้วก็มาขวดตำป่นอีกพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กิน เพื่อสิได้เอามาป้อนใส่ปาก
นี่ล่ะคนเฮ็ดน่ะ มันคือคนกิน คนกินมีแต่มันสวบซะอย่างเดียว
เออ จ้า ปรุงเครื่องบัดนี้
แม่นหรอ คนขี้คร้าน นี่คือคนเขาดูหรือ
อ้าว กับผักมันก็เป็นกากเป็นใยเนาะ มันก็เป็นกากเป็นใยธรรมดาตัวเนาะ มันบ่ได้
ธรรมดามาเด้อหยัง คนเฮ็ดละเอียดมันก็ละเอียดซั่นตั๊ว คนเฮ็ดบ่ละเอียดมันก็เป็นกลางๆ อยู่ซั่นตั๊ว
ซุปบักถั่วแปบจ้ะพี่น้อง โอ้ย หอมห่วยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ซุปถั่วแปบใส่
ใส่แม่นหมดแล้วเป็นหยังล่ะ
ใส่หมดเลยแม่ป้า ถั่ว โอ้ย ซุปถั่วแปบใส่งาคั่ว เอ้ย หอมห่วยๆ